สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภออุ้มผาง ร่วมกับศศช.บ้านนุกะโถวา ภูมิใจนำเสนอ
นวัตกรรมแปลงเกษตรจากซังข้าวโพดขจัดความยากจน บ้านนุกะโถวา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลแม่จัน อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมในการทำไร่ข้าวโพด เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว ก็มักจะทิ้งแกนข้าวโพดหรือที่เรียกว่าซังข้าวโพดไว้ตามไร่ ซึ่งเราเล็งเห็นแล้วว่าควรที่จะนำซังข้าวโพดเหล่านี้มาต่อยอดทางด้านการเกษตร เป็นการลดใช้สารเคมี ลดรายจ่ายครัวเรือน สร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชน เราจึงเลือกใช้ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านนุกะโถวา เป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติการทำนวัตกรรมแปลงเกษตรจากซังข้าวโพด ขจัดความยากจนในครั้งนี้ โดยใช้นักเรียนและผู้ปกครองเป็นกลุ่มเป้าหมายในการขยายผลไปตามหมู่บ้าน โดยจัดให้มีการฝึกอบรมทำแปลงเกษตรอย่างง่ายด้วยวัสดุซังข้าวโพด และนำไปปฏิบัติจริงในการสร้างแปลงเกษตรของโรงเรียน หลังจากผ่านการฝึกอบรมแล้ว พัฒนาชุมชนอำเภอร่วมกับผู้นำหมู่บ้าน ชุดปฏิบัติการบ้านยามชายแดนบ้านมะโอโคะ ชาวบ้าน ครู และนักเรียนสศช.บ้านนุกะโถวา ร่วมกันพลิกฟื้นสถานที่ทำแปลงเกษตรของโรงเรียน เพื่อเป็นต้นแบบของหมู่บ้านในการใช้นวัตกรรมปลูกผักสวนครัวด้วยวัสดุซังข้าวโพดขจัดความยากจน โดยใช้แนวคิดหลักโคกหนองนาโมเดล คือการจัดพื้นที่ให้เหมาะสมกับพื้นที่การเกษตร เป็นการผสมผสานระหว่างเกษตรทฤษฎีใหม่ให้เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่มีอยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆ เมื่อเวลาผ่านไปจากพื้นที่แห้งแล้งที่ไม่ได้รับการพัฒนา เราก็ปรับปรุงพื้นที่จนสามารถทำเป็นแปลงเกษตรปลูกพืชผักสวนครัวได้ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เด็กๆนักเรียนได้ช่วยกันดูแลแปลงเกษตรของโรงเรียนได้เป็นอย่างดี มีความเสียสละ อดทน สร้างคลังอาหารให้แก่ชุมชน ผลผลิตที่ร่วมกันดูแลก็ได้แจกจ่ายให้แก่นักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อนำกลับไปบริโภคยังครัวเรือน สร้างความมั่นคงทางอาหาร ขจัดความยากจนอย่างยั่งยืน และลดการเผาไหม้ซังข้าวโพดอีกด้วย ต้าผีต้าหมาเลอปะโชโมโลคานะอี อาเกลอต้าผีต้าหมาตะคาลี เลอปะตะเฮปะกะยอเลอตะวอปู ตาออตาออโอเลอเมอตะเน ปะตาโชโมโอเวลาอาอาเลอกะเฮตาเซยาเลอปะตะวอฮะเหอ
This is what a warrior looks like.